รถยนต์ถูกไฟไหม้ ประกัน2บวกคุ้มครองไหม หลายคนเคยเห็นในข่าวใช่ไหมคะ ที่รถจอดอยู่แล้วเกิดมีไฟไหม้เอง หรือจอดรถไว้แล้วมีไฟไหม้ข้างๆ มาโดนรถของเรา แบบนี้ประกัน2บวกคุ้มครองไหม ตอบได้เลยนะคะว่าคุ้มครองค่ะ แล้วคุ้มครองเท่าไหร่ล่ะ คุ้มครองเต็มวงเงินที่เราทำทุนประกันไว้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เราซื้อทุนประกันรถไว้ที่ 100,000 นะคะ ก็จะคุ้มครองเต็มวงเงิน 100,000 บาท ถ้ารถเราเสียหายทั้งคัน บริษัทจ่ายทุนประกัน 100,000 บาทค่ะ ถ้าทำทุน 200,000 ก็จะจ่าย 200,000 บาทค่ะ ถ้าซ่อมไม่ได้ก็จะจ่ายตามทุนประกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเสียหายทั้งคันก็จ่ายตามทุนประกัน เสียหายบางส่วนก็ซ่อมค่ะ แต่ซ่อมไม่เกินทุนประกันที่เราทำไว้นะคะ ดังนั้นให้2บวกเป็นทางเลือกนะคะ ในกรณีที่เราทำประกันชั้น1ไม่ไหว ทำประกัน2บวก ทุนประกัน 100,000 เบี้ยเพียงแค่ 5,500 บาทต่อปีเท่านั้นค่ะ รถเก๋งรถกระบะราคาเดียวกัน รับรถอายุไม่เกิน 25 ปี ไม่ต้องตรวจสภาพ ทำวันนี้คุ้มครองทันทีค่ะ แถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน 24 ชั่วโมง ยกตัวอย่างเช่น รถเสียไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุนะคะ เช่น หม้อน้ำรั่ว รถไม่สามารถวิ่งได้ เรามีบริการนะคะ รถสไลด์ไปยังศูนย์บริการหรืออู่ใกล้เคียง ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ด้วยรักจากครูพิมพ์ค่ะ